เดี๋ยวเรากำลังจะไปที่ตำบลห้วยชมพูค่ะ ไปกินข้าวเย็นกัน อร่อย มันมีความเด้งเด้งดึงดึง
อืม อืมสดชื่นอ่ะ
เป็นร้านที่เราปักหมุดไว้ว่าต้องมาให้ได้ เพราะว่ามันสวยบรรยากาศดีแล้วก็เป็นอาหารเชียงตุง น่าสนใจมาก ไปค่ะ แดดออกแล้วค่ะ ไม่ต้องใช้ร่มกันฝนก็ได้ เส้นทางที่เราจะไปนะคะ จะไปทางน้ำตกขุนกรณ์ค่ะ ก็คือถ้าเกิดใครจะไปเที่ยวก็ไปแวะกินร้านแสงแก้วได้ มันเป็นที่พักด้วยแล้วที่พักสวย โอ้โห สวย ถึงแล้วเจ้าเฮือนแสงแก้วเจ้า
เจ้าเจ้า โอ้โหเธอมีเจ้าของบ้าน
นางกลัวนางกลัว อร่อยแล้วหนึ่ง คืออร่อยบรรยากาศค่ะ ดีจังเลย ถ้าจะมานะคะ ขอให้มาตอนที่ยังมีแสงอยู่แล้วแบบแสงเย็นคือแบบสวยงามมาก
เป็นบ๊วยที่หมักกับชาอู่หลงนะคะ แล้วก็หมักหนึ่งปี เปรี้ยวเค็มสดชื่น
ก็คือถูกที่ถูกเวลา หลังจากที่เดินไปเข้าห้องน้ำที่หลังนู้นมาค่ะหนึ่งชั่วโมงเดินกลับมา
หนึ่งชั่วโมงไม่ใช่เข้าห้องน้ำ
หนึ่งชั่วโมงคือหนึ่งชั่วโมงที่แวะตลอด
เออ
คุณมิวนะคะ เป็นเจ้าของร้าน
<laughs> ค่ะ
เป็นคนไทยใหญ่ใช่ไหมคะ
เป็นคนไทยใหญ่ค่ะ
อาหารที่แสงแก้วก็คือจะเป็นอาหารไทยใหญ่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเอ่อส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นอาหารของเชียงตุงเราไม่ได้เป็นอาหารไทยใหญ่ขนาดนั้น มันจะมีหลากหลายหยิบอาหารจีน อาหารอินเดีย อาหารพม่ารวมๆกันออกมาเป็นอาหารแบบที่อยู่ในเชียงตุง
อ๋อ
เชียงตุงจะอยู่ในรัฐฉาน รัฐฉานจะอยู่ในพม่าอืม
ซึ่งอย่างอันเนี้ยเรียกว่าอะไรคะ
อันนี้เราจะเรียกว่าข้าวซอยน้อย มันคล้ายๆกับเส้นใหญ่ทำมาจากแป้งข้าวเจ้าที่เป็นข้าวเจ้าแข็ง ค่ะ มันถึงจะมีเป็นแผ่นเป็น texture แบบนี้
อยากรู้ว่าเมนูของแสงแก้วมันเป็นเชียงตุงแบบ original หรือว่าแบบมีการ adapt
เป็น original เลย แต่ว่าทำให้ถูกปากคนไทยมากกว่าค่ะจะเปลี่ยนทุกฤดู
อ๋อ
ถ้าหน้าฝนก็จะเป็นอีกวัตถุดิบหนึ่ง
อ๋อ
แล้วถ้าหน้าหนาวมันก็จะมีอีกวัตถุดิบหนึ่งที่แบบว่าขึ้นเฉพาะหน้าหนาวหรือมีเฉพาะหน้าหนาวเราก็จะเอามาใช้เหมือนกัน
อ่า
แต่ถ้าหน้าฝนจริงๆ เราจะไม่กินของเปรี้ยว เพราะเหมือนแบบว่ามันจะทำให้แบบท้อง
ท้องไส้ไม่ดีอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่ ถ้าหน้าร้อนก็จะกินเผ็ดขึ้นมาหน่อย เราปลูกผักเองด้วยนะคะมีมีผักชนิดหนึ่งที่เราปลูกหน้าหนาวก็คือยอดของถั่วลันเตา
ค่ะ
ยอดนั้นนะคะ มันจะ sensitive นิดนึง ถ้าโดนฝนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะปลูกไม่ได้
มีมีชื่อไหมคะชื่อที่เชียงตุงเรียก
เอ่อ ผักถั่วน้อย
ผักถั่วน้อย
<laughs>
<laughs> ถูกไหมถูกไหม
ได้ไหมอ่ะ
ได้ได้ค่ะ
หน้าหนาวต้องบรรยากาศดี
หนาวมากค่ะตรง
และผักบานสะพรั่งต้องมาหน้าหนาวอีกรอบ <laughs> คุณพี่เขา proudly present หน้าหนาว
หน้าหนาวเราจะเป็นทุ่งปอเทืองด้วยค่ะ
แล้วข้าวหมายถึงว่าข้าวก็คือเก็บเกี่ยวไปใช้ด้วย
เป็นดอกไม้ค่ะ สีเหลืองๆ ใช่ค่ะ เอาใช้ที่ร้านด้วย
เราจะได้กินข้าวที่เก็บเกี่ยวจากที่นี่ค่ะ
ก็มีเผ็ด มีพริก มีเค็ม เหมือนกินก๋วยเตี๋ยวแห้ง มีถั่ว ก็อร่อยดีแปลกดีอ่ะ อืม จัดจ้านนะ เห็นอย่างเงี้ย มีรสมีชาติเลย
ความดีงามคือแป้งมันนุ่มละมุนแต่ในขณะเดียวกันมันไม่เละมันมีความเด้งเด้งดึงดึงแล้วก็ซีอิ๊วหอมนี่ค่ะที่ฉันบอกเธอว่ามันมีแบบ
อืม อืม
plain ด้วย
มันดีตรงที่น้ำจิ้มมันแซ่บไหม
ใช่มันโฟกัสที่แป้งและน้ำจิ้ม
อ่า อ่า
ฉันอะชอบแบบธรรมดามากกว่าไม่ทรงเครื่องสิ่งที่ฉันถูกใจเมนูเนี้ยมันคือแป้ง
อืม
พอกินแบบธรรมดามันคือได้กินแป้งเต็มๆแล้วก็จิ้มเผ็ดนิดหน่อยอืม
อืมอืมอืม อืมอืม อืม
ข้าวเหนียวสีเหลืองจะแช่มากับดอกไม้ป่าที่ชื่อว่าดอกวูดค่ะ จะทานคู่กับไก่อุ๊บจะคล้ายๆกับฮังเลของภาคเหนือค่ะ
อ่าอ่าอ่า
แต่ว่ามันจะไม่หวานเพราะไม่ได้ใส่น้ำตาลเข้าไปค่ะ จะได้รับอิทธิพลการกินมาจากพม่าค่ะตัวนั้น อันนี้คือแอปป๋าค่ะ จะแอบกับ
แอปป๋า
สมุนไพรต่างๆ อันนี้จะได้รับการกินมาจาก สิบสองปันนา และอันนี้ก็คือน้ำพริกมะเขือส้มค่ะ ก็คือน้ำพริกมะเขือเทศเลยค่ะ เหมือนน้ำพริกอ่อง แต่ว่าไม่ใส่หมู แล้วก็อันนั้นก็คือหมูผัดรากชูค่ะ รากชูใช่ค่ะ
รากชู
ก็คือจะมีกลิ่นคล้ายๆกับต้นหอม แต่ว่าอันนี้ก็คือจะกินรากมัน
อ่า
และอันนี้ก็คือยำหมี่ไก่ค่ะ ถ้าคนไทยใหญ่จะเรียกว่าไก่หมี่อะค่ะ อันนี้ก็คือจะใส่มะแขวนด้วยค่ะ มีมะแขวนกับพริกค่ะ
ค่ะ
ยำก็คือเหมือนยำ เอาเมื่อยำก็คือเหมือนเอาไปปรุง เอาไปคลุกอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่จำเป็นต้องแห้ง
ใช่ค่ะ ไม่จำเป็นต้องแห้ง ใช่ค่ะ <laughs> และอันนี้ก็เป็นละพัดตกนะคะ
อ่า
สามารถบีบมะนาวแล้วก็คลุกเองได้เลยนะคะจะใช้ต้อนรับแขกของคนพม่าเลย
ได้ ยำใบชาหรือเลอเพตโตะ ก็เป็นอาหารแขกบ้านแขกเมืองของบ้านวอวอเหมือนกัน
อืม
<laughs> มีความเยี่ยมแซ่บ
ใช่ สดชื่นอ่ะ
อันนี้ก็คือเป็นเอ่อมังใช่ค่ะ
ข้าวแรมฟืน
อันนี้เป็นข้าวแลมฟุนถั่วค่ะ หรือข้าวฟุ้นโถข้าวฟุ้นโถลิ้น
อืม อร่อย มันคืออะไรรู้ไหมเธอ มันคือการเอาถั่วไปโม่ แล้วก็ กลายเป็นแป้งค่ะ แล้วก็ไปเทใส่พิมพ์ แล้วมันก็เสร็จตัว
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือแบบ
อืม
โปรตีนล้วน ไม่มีแป้ง
อืม
ได้กลิ่นถั่วไหม
เหมือนเต้าหู้ อืม อืม
กลิ่นถั่วมา
ถั่วแบบแรงมาก
อืม
อร่อย
ข้าวเหนียวเหลือง เหลืองด้วยดอกไม้ ดอกกุด
นี่
ขอบคุณค่ะ
อืมอืมมีความกลิ่นดอกเก๊กฮวยนิดๆ แต่ไม่น่าเชื่อว่าสีมันออกมาเหลืองแบบ very เหลืองอะ
เหลืองมาก ข้าวยังเรียงเม็ด แต่ว่าก็เหนียวหนึบ ซึ่งข้าวนี้นะคะ คือปลูกที่นี่ กลายมาเป็นอันนี้ อ่ะ กินกับไก่ อืม อร่อย ชอบที่ไม่หวาน อืม ความชอบอาหารเชียงตุงของเราอีกอย่างหนึ่งคือมันไม่หวาน มันถูกปาก หอมเครื่องเทศสมุนไพร ต่อไปขอจัดที่น้ำพริกค่ะ แม่ น้ำพริกมะเขือเทศ เขาใช้คำว่าอะไรนะ บักอะไรนะ
น้ำพริกมะเขือส้ม
มะเขือส้ม
อืมสดชื่น
ไม่ได้เป็นแนวเผ็ดฮะ
ไม่เป็นแนวเผ็ด เป็นแนวหวานมาจากมะเขือเทศนะ
อืม
อืม อร่อยค่ะไม่เผ็ดเลย
ไม่เผ็ดเนาะอาหารเชียงตุงไม่เผ็ด แต่เดี๋ยวเธอมาดูปลาว่ามันจะเผ็ดไหม เพราะพริกมันแบบพริกมันฉาบอยู่ ไม่เผ็ด
ไม่ได้เผ็ด
แต่
อืม
แต่ว่าหอมพริกแบบสุดๆ อร่อย แอปป๋า
มันคือแอปมันคือวิธีการ
การทำให้สุกโดยวิธีนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ่า ต่อไปเป็นผัดไก่รากชู
อืม
เหมือนไก่ผัดพริกขิง แต่ว่าไม่ใช่ขิงค่ะ เพราะมันคือรากชูค่ะ
รากชูมันจะเป็นเหมือนไม้ประดับที่เป็นเขียวๆขึ้นมาจากดินนะแต่ว่าเขากินสิ่งที่อยู่ข้างใต้อะรากคุณสมบัติของมันอะมีรสอูมามิ
ในดิน อืม
ที่แบบช่วยอุ้มชู เนื้อสัตว์ซึ่งเขาก็มักก็จะมากินกับผัดกินกับเนื้อสัตว์นี่แหละเออ
อืม
เอาเมนูสุดท้ายแล้ว
หยำ หยำแปลว่าปรุง
คือต้มยำก็เรียกว่ายำ
เพราะว่ามีการปรุง
ใช่ใช่ ไปแล้วนะ คล้ายต้มยำค่ะ แต่ว่าไม่เปรี้ยว
เขาบอกว่าหน้าฝนเขาไม่กินเปรี้ยว
อืม แต่อร่อยก็อูมามินะ
อืม
ทานได้เรื่อยๆเลยค่ะ เผ็ดนิดๆ ให้ความแบบซาบซ่าน
ให้ความหอม
อืม ให้ความหอม
เธอซ่าจากมะแขวนนะสิ
อืม ด้วย
เป็นไงคะการกินอาหารเชียงตุง
สำหรับฉันก็ไม่ได้เข้าใจยากมาก
คือฉันว่าอาหารเชียงตุงไม่ได้ผิดความคาดหมายของอาหารไทยอะไรไปหรอก แต่ความโดดเด่นคือการใช้เครื่องเทศนะฉันว่าเอาเครื่องเทศอันนั้นอันนี้มาผสมเป็นจานนั้นจานนี้อะไรเงี้ย
อืม
แล้วมันก็จะมีความแบบ mix วัฒนธรรมอยู่ ไม่ได้แซ่บเบอร์แบบจัดจ้านมาก แต่ว่ามีรสมีชาติแล้วก็หอมเครื่องสมุนไพร ฉันชอบตรงนี้
อืม เราก็เน้นที่วัตถุดิบด้วยไหมอืม
ใช่ใช่ คือเราจะรู้สึกว่ามันมีความถูกปรุง แต่ว่ารสชาติวัตถุดิบมันยังแบบโลดแล่นโดดเด่น
แล้วมันก็หายากหาทำนะ หมายความว่าก็ไม่ได้หากินง่ายๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แวะมาเปิดประสบการณ์กันได้ค่ะ บรรยากาศก็ดี แต่ถ้าเกิดใครไม่มีเวลามาถึงนี่
ให้ไปที่ห้วยขวาง
ให้ไปที่ร้านใบบัวห้วยขวางก็ได้
อืม
ร้านนั้นก็เป็นเชียงตุงเหมือนกัน แต่มาที่นี่มันก็แบบ feel อะเนาะ feel
ชอบข้าวเหนียว
ใช่ ฉันชอบข้าวเหนียวสุดฉันชอบสุดคือผักต้ม
อืม เออ
<laughs> ผักกาดจอ
เออ
มันหวานเธอ คือเธอไม่ต้องกินกับมะน้ำพริกมะเขือส้มก็ได้
เออ
เธอกินเปล่าๆเลยมันก็หวานแล้วอ่ะ ดีมาก
ส่วนฉันค่ะ ฉันชอบที่สุดคือบรรยากาศ คือฉันรู้สึกว่าอาหารเหล่านี้ถ้าไปนั่งกินในที่อื่นน่ะก็จะอีก feel หนึ่ง แต่การมานั่งกินในบรรยากาศนี้ set up นี้ ทุ่งหญ้านี้ ลมโชยนี้อ่ะมันก็เลยแบบรู้สึกอิ่มเอมอืมน้ำตาลอ้อยหอมมาก
ความดีงามคือน้ำตาล น้ำตาลอ้อยจากเชียงตุง
อืมกลิ่นหอมเก๊กฮวย ชาดอกไม้ไร้คาเฟ
มื้อนี้อิ่มหนำแล้วค่ะ
แอดไว้
ววแอดไวซ์เดอร์จ้า